เมื่อไหร่น้องคงจะพัดวิเศษประดับไฟสักทีนะพัดมาแล้ว
พัดวิเศษ ฮอน
สีขาวครับ ร้อนขนาดนี้ต้องฮอนเมนโทลิปตัสสีขาว
อาจารย์ฮอนมาแล้ว
ลูกอมมีไว้อมฮอนเมนโทลิปตัสอมแล้วเย็น
ฮอนมาแล้ว
แกะก่อน แกะแล้วอม อมแล้วเย็นฮอนเมนโทลิปตัส